สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมนะครับตีเฮงนะครับในช่อง channel ของ YouTube เพชรยนต์นะครับอ่าวันนี้นะครับมาเอาใจขวัญใจกระบะซิ่งนะครับผม D-Max ที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับหล่อๆเลยเลขไมล์น้อยนะครับเดี๋ยวดูกันว่าตัว หนึ่งจุดเก้า เอส เนี่ยให้อะไรมาบ้างนะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะครับดูกันเลยนะครับเริ่มต้นที่ไฟหน้านะครับลูกค้าคันนี้เนี่ยได้เป็นไฟหน้าหลอดธรรมดานะครับแต่ว่าไอตัวเนี้ยเห็นไหมใสเลยไม่มีเหลืองไม่มีขุ่นนะครับสวยๆกิ๊บๆนะครับไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับให้มาเรียบร้อยนะครับกระจังหน้านะครับเป็นสีเทาครับเหมือนเทาด้านนะครับแบบนี้นะครับพร้อมสัญลักษณ์ Isuzu ครับเห็นเด่นชัดเลยเป็นโครเมียมนะครับ ดูไล่มาเหมือนกันนะครับฝั่งนี้นะครับไฟหน้าเหมือนกันเลยนะครับพร้อมไฟเลี้ยวให้นะครับเรียบร้อยเลยต้องบอกเลยว่าคันนี้นะครับสวยมากๆนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นสีขาวมุกนะครับลูกค้าดูด้านข้างนะครับรอยต่อนะครับคลิปนะครับรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับยางนะครับลูกค้าได้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแม็กแต่งให้เรียบร้อยนะครับใครชอบรถสายนี้รีบจัดรีบจองรีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับได้ยางปีใหม่นะครับย้ำลูกค้ายางตรงรุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ดูนะครับไฟตรงนี้เนี่ยไฟเลี้ยวก็มีขนาบข้างให้มาอีกด้วยนะครับสวยๆเลย ส่วนด้านข้างตรงนี้นะครับผมกระจกครับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับสวยๆเลยนะครับดู นี่กิ๊บๆเลยนะครับรอยต่อรอยอะไรนะครับลูกค้ารถเนี่ยสวยมากๆนะครับลูกค้าอยู่ที่ไหนนะครับเราจัดไฟแนนซ์ได้ทุกที่นะครับที่อยู่ในประเทศไทยนะครับกระจกเดิมนะครับจากอีซูซุนะครับรถไม่เคยโดนชนมาอย่างแน่นอนไม่เคยถูกการเปลี่ยนกระจกมาอย่างแน่นอนนะครับ ดูนะครับแคปตรงนี้ครับไล่มาเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับและคันนี้ที่สำคัญคือเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับใครมองหารถปีใหม่อยู่ประหยัดกว่าป้ายแดงหลายแสนนะครับลูกค้าไม่ต้องเสียเงินหลายแสนไม่ต้องเสียเงินดาวเป็นแสนนะครับมาหาตีนะครับฟรีดาวได้เลยพี่บอกเลยว่าจัดเต็มให้ได้แน่นอนนะครับสู้ทุกคันดันทุกเคสครับผม บริษัทเรานะครับจำหน่ายรถ เจ็ด เอ นะครับลูกค้าสวยๆเลยด้านหลังเหมือนกันนะครับดูกันต่อเลยนะครับ นี่ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแม็กสีทองนะครับสวยๆแบบนี้น็อตสีแดงนะครับสวยๆเลยคันนี้นะครับ ยางใช้ได้อีกหลายปีนะครับลูกค้าดอกยางยังอยู่ครบนะครับ โอเค เลื่อนมาที่ด้านท้ายนะครับไฟท้ายเนี่ยเนี่ยเป็นเหลี่ยมแบบนี้นะครับสวยๆเลย นะครับ อ่าถ้าเป็นตัวเริ่มต้นนะรู้สึกว่าจะไม่ได้ใส่แม็กไลเนอร์มาให้นะครับลูกค้าเดี๋ยวเปิดฝากระบะให้ดูด้วย เปิด นี่นะครับอาจจะสกปรกสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะทำความสะอาดให้อีกรอบนึงนะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ นี่นะครับน็อตตรงนี้ไม่มีขยับนะครับ ดูครับไม่มีการถูกเปลี่ยนมานะครับไฟท้ายสวยๆเลยรถคันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นน้องๆป้ายแดงเลยนะครับลูกค้า ดูนะครับน็อตไม่มีการถูกเปลี่ยนถูกขยับมาแน่นอน โอเค เดี๋ยวชมด้านข้างนี้กันต่อเลยครับตากล้อง นี่ครับ ไฟท้ายนะครับสีครับไล่มาเลยรถไม่เคยกลับสีมานะครับ ลูกค้าไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีมา ไม่มีที่นี่แน่นอนนะครับ ต้องบอกเลยว่าขายความสบายใจทั้งลูกค้าแล้วก็ผมด้วยครับ นี่ครับแม็กยางเหมือนเดิมนะครับ ให้ดูรายละเอียด detail นะครับ ดูนะครับ แม็กไม่มีดุ้งนะครับ ดูแม็กไม่มีดุ้งไม่มีถลอกนะครับ ย้ำนะครับไม่มีดุ้งไม่มีถลอกยางปีใหม่นะครับ ลูกค้าใช้ได้อีกหลายปีเลยครับอ่าเดี๋ยว detail ภายนอกเราก็จะให้ดูประมาณนี้นะครับ หากอะไรตกขาดตกบกพร่องไปก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวดูภายในกันเลยเปิบภายในนะครับ ด้านนี้ได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ ลูกค้าตัดด้วยด้ายขาวนะครับอ่าเบาะเนี่ยจะออกแบบมาให้โอบสรีระนะครับ เวลานั่งหรือว่า เวลาเดินทางไกลๆเนี่ยจะค่อนข้างแบบ เดี๋ยวผมนั่งให้ดู นี่เห็นไหมครับ ผมเนี่ยหนักร้อยเอ๊ะหนักแปดสิบนะครับ ลูกค้าสูงร้อยแปดสิบนะครับ เวลานั่งเนี่ยจะกระชับสรีระพอดีเลยนะครับ เวลาขับขี่ไกลๆเนี่ยเราจะไม่เมื่อยนะครับ จะทำให้เราเหมือนว่าเหมือนนั่งรถแข่งอ่ะเอาง่ายๆครับ สวยๆเลยเกียร์ manual นะครับคันนี้ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ รถคันนี้นะครับ ได้โปรโดนใจ โปรโดนใจคืออะไรนะครับผมปกติแล้วนะครับ คนที่จะได้ดอกเบี้ยพิเศษเนี่ย จะอยู่ในกลุ่มที่ลูกค้ามีเครดิต แต่ทีเนี้ยรถคันนี้นะครับ ลูกค้าไม่ต้องมีเครดิตก็ได้นะครับ ก็คือว่าดอกเบี้ยจะเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า ถึง สองจุดเจ็ดเก้า นะครับผมลูกค้าเลือกได้ว่าจะเลือกดอกเบี้ยพิเศษหรือขับฟรี เก้าสิบ วัน นี่คือโปรโดนใจนะครับ ถ้าชอบแบบนี้แล้วรีบโทรเข้ามานะครับ ดูหัวน็อตนะครับตากล้องดูไม่มีขยับนะครับ สวยๆเลยให้ดูเลยครับรถเดิมๆนะครับ เป็นรถใช้มามือเดียวนะครับ รับประกันนะครับ ลูกค้าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ดูได้เลยครับน็อตเดิมนะครับน็อตหน้าน็อตหลังไม่มีขยับนะครับ เลขไมล์นะครับ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้ดูเลยแป๊บนึงนะครับ ไฮไลท์อยู่ที่เลขไมล์เลยลูกค้า นี่ เลขไมล์หนึ่งหมื่นโลนะครับ ย้ำว่าเลขไมล์หนึ่งหมื่นโลนะครับ สวยๆเลยนะครับ โอเค เลขไมล์หนึ่งหมื่นโลเนี่ยถ้าเทียบกับปีแล้วผมบอกว่ารถคันนี้แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ ลูกค้าสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวเปิดในเรื่องของฝากระโปรงให้ดูด้วย เดี๋ยวให้ดูตอนสตาร์ทเครื่องเลยนะครับ ว่าเร็วแค่ไหนนะครับนี่นะครับ เครื่องใหม่ๆนะครับผมน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีการขยับไม่มีการถูกเปลี่ยนนะครับ ดูได้เลยนะครับ สวยๆนะครับลูกค้า นี่เป็นไง ไม่มีการขยับครับ ไม่มีการถูกไขครับ ไม่มีการถูกเปลี่ยนมาอย่างแน่นอนนะครับ เครื่องนะครับ สวยเดิมนะครับกิ๊บๆเลย ดูนะครับ โอเค เอาละครับ ใครชอบนะครับ รีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้นะครับ หนึ่งจุดเก้า S ตัวเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปรายละเอียดให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตฝากระโปรงลงก่อน ปึ๊บ โอเคครับ เดี๋ยวสรุปรายละเอียดให้ฟังอีกทีนะครับ Isuzu D-Max นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ พร้อมโปรโดนใจที่ผมแจ้งไปกลางคลิปเมื่อกี้นะครับ แล้วที่สำคัญคือเลขไมล์แค่หมื่นเดียวนะครับ ผมมีให้ลูกค้าเลือกโดนใจแน่นอนนะครับ ราคาประหยัดกว่าป้ายแดงหลายแสนนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ตีฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe กับช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดในการรีวิวรถต่อไปนะครับ หากคลิปนี้นะครับ ตีพูดอะไรผิดพลาดประการใดต้องขออภัยพี่ๆคนดูพี่ เอฟ ซี กันไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้จนจบนะครับผม อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วลากันไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ